ค่ายนี้มองเลยครับ สิ้นปีนี้ทองคำมีเห็น 3,600 ดอลลาร์ และถ้าหากว่ามองไปอีก 6 เดือนข้างหน้า 3,500 มาก่อน ก่อนสิ้นปีจะเจอ 3,600 นะครับท่านผู้ชมครับธนาคาร ANZ นะครับก็เป็นอีกธนาคารชื่อหนึ่งนะฮะแล้วก็ดังในระดับแบบต่างประเทศเลยนะครับได้มีการออกมาทบทวนตัวเลขของราคาทองคำในตลาดโลกนะครับธนาคาร ANZ ก็ไม่ต่างจากธนาคารอื่น ซึ่งเรียกได้ว่าไม่ตกขบวนนะครับก็ขึ้นรถไฟทัน เพราะว่าตอนนี้ผ่านมาได้ประมาณจบไตรมาสที่ 1 สังเกตไหมฮะตอนนี้ทุกธนาคารและสถาบันการเงินทั่วโลกเนี่ยจะปัดฝุ่นราคาทองคำกันใหม่หมดเลยนะฮะเพราะว่า 1 เป็นราคาทองคำที่มาแรงและเร็ว 2 เป็นราคาทองคำที่ยืนในแต่ละหลักตั้งแต่ 3,000 3,001 3,200 จนกระทั่งเมื่อคืนที่ผ่านมา 3,300 เป็นที่เรียบร้อย ทั้งหมดเกิดขึ้นภายในระยะเวลาเพียงแค่เท่าไหร่รู้ไหมฮะ107 วันนับตั้งแต่ต้นปีนี้ ทีนี้เนี่ยธนาคาร ANZ ก็เลยตัดสินใจคือเขามองเป็น 2 ระยะ 6 เดือนจากนี้ไปก็แสดงว่ายังไม่จบสิ้นปีถูกไหมฮะเสร็จแล้วก็มองเป้าราคาสิ้นปีออกมาเป็น 2 ขยัก 6 เดือนจากนี้ไปเนี่ย ANZ มองว่าราคาทองคำจะขึ้นไปแต่ระดับ 3,500 ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์นะฮะนี่เป็นราคาที่เพิ่มขึ้นอีก 300 ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์หรือเพิ่มขึ้นอีก 9.37% เมื่อเทียบกับก่อนหน้านี้ที่เขาเคยมองว่าน่าจะอยู่ 3,200 แต่ตอนนี้เขาปัดฝุ่นเป็น 3,500 เท่ากับว่าเขายกช่วงต่างของราคาขึ้นมาเนี่ยในอีก 6 เดือนข้างหน้าทองจะขึ้นอีก 300 ดอลลาร์หรือประมาณ 9.37% ทีนี้ขยักที่ 2 มองระยะต่อไปก็คือแล้วสิ้นปีเป็นไงนะฮะธนาคาร ANZ บอกว่าถ้าสิ้นปีนะขึ้นไปอีก100คือ 3,600 ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเอาราคาสิ้นปี ANZ เป็นปลาย และเทียบกับการปรับราคาก่อนหน้านี้ที่เขามอง 3,200 เท่ากับว่าอะไรครับ นี่ขึ้น 400 เลยนะฮะขึ้น 400 แสดงว่าเขามองเนี่ยจนถึงราคาสิ้นปีเขาเนี่ยต้องมีไม่ต่ำกว่า 10-11% จากมุมมองเดิมที่ 3,200 ดอลลาร์สหรัฐเห็นไหมเนี่ยน่าสนใจไหมฮะผมถึงบอกว่าตอนนี้หลายสำนักเนี่ยเริ่มประมาณนี้เพราะหนึ่งในนั้นก็คือเกี่ยวกับเรื่องภาวะของความเสี่ยงที่เศรษฐกิจอเมริกาจะเกิดภาวะถดถอย และนั่นอาจจะนำไปสู่เกี่ยวกับเรื่องของเศรษฐกิจโลก จะทำให้มีการชะลอตัวอย่างที่หลายคนนึกไม่ถึงนี่คือปัจจัยแรกที่เขามองนะครับปัจจัยที่ 2 ที่เขามองต่อไปก็คือเกี่ยวกับเรื่องของความขัดแย้งด้านภูมิรัฐศาสตร์ในหลายๆส่วนของโลก ซึ่งเขาบอกว่ามันยังคงมีอยู่ คู่นี้ก็ยูเครนกับรัสเซีย ซึ่งเขายังคงให้น้ำหนักกับเรื่องนี้อยู่นะฮะในขณะเดียวกันตัวต่อไปนี่นะครับก็คืออันนี้น่าสนใจประเด็นนี้ คือธนาคาร ANZ เขามองงี้ครับว่าไอ้การตอบโต้กันไปกันมาเกี่ยวกับเรื่องมาตรการสงครามภาษีกับสงครามการค้าโลกเนี่ยระวังดีๆนะฮะ ANZ บอกว่าให้จับไปที่มันจะเกิดการสะดุดหยุดลงที่เรียกว่า disruption เกี่ยวกับเรื่องของเครือข่ายและห่วงโซ่การผลิตสินค้าในแต่ละภูมิภาคของโลก อันนี้น่าสนใจ และเป็นเรื่องที่น่าตามมาก คือถ้าสมมติแต่ละประเทศเนี่ยตอบโต้กับเรื่องของภาษีจนถึงจุดหนึ่งที่เขาบอกว่าไม่เอาแล้วเนี่ยนะฮะแล้วกลับไปมองมาตรการการตอบโต้ที่มันอยู่ในรูปแบบภาษี โดยเฉพาะอย่างยิ่งคืออะไรรู้ไหมฮะ ตัดเลยเลิกเลยหรือควบคุมเลยนะฮะเกี่ยวกับห่วงโซ่หรือฐานการผลิตสินค้า ที่จะเกี่ยวข้องกับอเมริกา หรือเกี่ยวข้องกับประเทศอื่นๆที่เขาจะต้องตอบโต้ซึ่งกันและกันเนี่ยโอ้โหนี่เรื่องใหญ่เลยนะฮะมันจะคล้ายๆกับตอนที่เกิดโควิด -19 รู้ไหมฮะตอนนั้นน่ะฐานการผลิตหรือเครือข่ายซัพพลายเออร์หรือห่วงโซ่การผลิตที่ว่า supply chain ทั่วโลกเนี่ย สะดุดหยุดลงขาดสะบั้นหมดเลยเพราะอะไรฮะเพราะถูกมาตรการล็อกดาวน์ทั่วโลกป้องกันไม่ให้คนเดินทาง ป้องกันไม่ให้มีการ เปิดโรงงานเพราะโรคระบาดเกิดขึ้น ให้กลับไปนึกภาพนี้ดีๆนะฮะANZ มองประเด็นนี้เป็นประเด็นที่ขาดจากทุกสำนักออกมาเลยนะครับ และนั่นมันจะส่งผลให้กับความต้องการในการดันราคาทองคำเพิ่มสูงขึ้นด้วย เพราะถือว่าเป็นสิ่งที่ปลอดภัยในการป้องกันความเสี่ยงต่างๆนะครับ ทีนี้เองเนี่ยผมถึงถามท่านผู้ชมไปว่า มันมีเอกสารหลุดออกมาจากทำเนียบขาวบอกว่าจีนเนี่ยจะต้องโดนเก็บภาษีต่างตอบแทน reciprocal tariff ถึง 245% ถามท่านผู้ชมก็ว่าเชื่อหรือไม่เชื่อ ตอนนี้ปัจจุบันเขาเก็บจีนอยู่ 145%แต่เอกสารชุดนี้ที่ออกมาจากทำเนียบขาวนี่เขียนมาเลยแล้ว 245% เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมเชื่อหรือไม่เชื่อถ้าเชื่อพิมพ์เชื่อ ถ้าไม่เชื่อพิมพ์ไม่เชื่อแล้วส่งมาเลยนะครับดังนั้นโดยปัจจัยตรงนี้เนี่ยนะครับเขายังมองต่อด้วยซ้ำว่า ในกรณีที่เศรษฐกิจโลกเกิดการถดถอย นั่นหมายความว่าอะไรครับ นั่นหมายความว่าจะทำให้การตัดสินใจ ตรึงหรือว่าลงดอกเบี้ยจะเกิดขึ้นทันทีกับธนาคารกลางสำคัญและยักษ์ใหญ่ที่ทรงอิทธิพลมากที่สุดในอันดับต้นๆของโลก และนี่ก็จะเป็นเรื่องที่น่ากังวล เพราะเมื่อไหร่ที่ลงดอกเบี้ย ซึ่งปัจจุบันดอลลาร์เองมันก็ปวกเปียกอ่อนอยู่แล้ว ในรอบ 3 ปีแล้วนะปัจจุบัน ยิ่งดอกเบี้ยลงและผลตอบแทนต่ำโอ้โห ดอลลาร์ยิ่งทรุดลงไปใหญ่มันจะเกิดอะไรขึ้นกับราคาทองคำ ขึ้นนะสิครับ ถูกไหมฮะ นี่แหละฮะ ก็เป็นสิ่งที่ ANZ นั้นมองไว้อย่างชัดเจนและน่าสนใจทีเดียวนะครับ ว่าทำไมเขาถึงคิดว่าราคาทองคำนั้นจะไปต่อในช่วง 6 เดือนข้างหน้านี่นะฮะ ไปขึ้นถึงระดับ 3,500 แล้วก็มองสิ้นปีเอาไว้ที่ระดับ 3,600 ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ได้อย่างน่าสนใจนะครับ อย่าลืมตอบด้วยนะฮะ ถามท่านผู้ชมแล้วนะครับ ท่านผู้ชมเชื่อหรือไม่เชื่อครับ เอกสารหลุดทำเนียบขาว ว่าจริง ๆ แล้วอเมริกาเนี่ยจะเก็บภาษีของจีนเนี่ยนะ 245%เชื่อหรือไม่เชื่อส่งเลยนะครับ